สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาสอนวิธีการ draft ไฟล์ CAD นะคะ โดยการขึ้นตามตัวภาพที่เรามีระยะอ้างอิงไว้อยู่แล้วนะคะ ในกรณีนี้จะใช้ในลักษณะที่ว่าเรามีไฟล์ JPEG แต่เรายังไม่มีไฟล์ CAD ซึ่งเราต้องการที่จะขึ้นไฟล์ CAD ตามระยะจริงๆของ JPEG นั้นอย่างรวดเร็วที่สุดนะคะ โอเค วิธีนี้ <clears throat> เราจะต้องมีไฟล์ JPEG ที่มีระยะอ้างอิงอย่างน้อย 1 จุดนะคะมา ในกรณีนี้จะใช้ผังตัวนี้นะคะในการ <clears throat> สอนนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราทำการ extract ไฟล์นะคะ แล้วก็ดึงตัวไฟล์ภาพตัวนั้นมานะคะ วางระยะไปคร่าวๆก่อนค่ะ ไม่จำเป็นต้องเล็งเนาะ เสร็จแล้วเมื่อเราดึงไฟล์ภาพมาเราจะเห็นว่าไฟล์ภาพมันสว่างนะคะ ให้เราดับเบิลคลิกที่ขอบตรงเส้นมัน2ครั้งนะคะ ก็ปรับ fade ให้มันน้อยลงเนาะ ให้มันอยู่ในระดับที่สบายตาของเรานะคะ <coughs> โอเค เมื่อได้ไฟล์ภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูว่าเรามีระยะอ้างอิงตรงไหนที่เราสามารถอ้างอิงได้บ้างนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยเราจะเลือกระยะ 4 เมตรตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีระยะอ้างอิงอย่างน้อย 1 จุดก็สามารถใช้ตัวนั้นได้เลยนะคะ โอเค ตอนนี้เลือกแล้วว่าเราจะใช้ตัวเส้น 4 เมตรเนาะ ทีนี้เนี่ยขั้นตอนที่ 1 ก็คือเราใช้คำสั่ง PL นะคะ แล้วก็ขึ้นเส้น 4 เมตรขึ้นมานะคะ เราจะเห็นว่าเส้น 4 เมตรเนี่ยมันยาวกว่าเส้น 4 เมตรในภาพมากนะคะ โอเค เสร็จแล้วเรามาขึ้นเส้น PL ใน 4 เมตรที่เป็นจากกระดาษนะคะ พยายามเล็งให้ตรงที่สุดเนาะ ประมาณนี้นะคะ เมื่อเราได้เส้นทั้ง2เส้นแล้วนะคะ เราจะทำการเลือกที่ไฟล์ภาพค่ะ เราใช้คำสั่ง al align นะคะ al enter 1 ครั้งนะคะ แล้วก็เราจะคลิกจุดอ้างอิง 2 จุดนะคะ คือหัวกับท้ายของมันนะคะ โดยการเลือกที่เส้นที่มันเป็นเส้นอ้างอิงนะคะ มายังเส้นที่เราขึ้นระยะตามจริงไว้นะคะ ก็คือหัวกับท้ายเนาะ เสร็จแล้วเรากด enter 1 ครั้ง คำสั่งนี้มันจะถามเราว่าเราต้องการที่จะปรับกระดาษเนี่ยให้มันอยู่ตามเส้นนี้ไหม หรือว่าเราแค่จะดึงกระดาษให้มันเป็นไปตามแกนที่เราวางระนาบไว้เนาะ อันนี้แยกกันนะ ต่างกันนะคะ โอเค ถ้าเราต้องการที่จะสเกลมันให้กระดาษเนี่ยมันตรงกับเส้น4เมตรที่เราสร้างไว้ เราก็กด Y ค่ะ ก็คือ yes แล้วก็ enter นะคะ เราจะเห็นว่าตัวกระดาษเนี่ยมันขยายมาใหญ่เท่ากับเส้น 4 เมตรที่เราเขียนไว้แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ย <coughs> ก็ถือเป็นเสร็จสิ้นขั้นตอนนะคะ เราก็สามารถใช้วิธีคือ draft ตัวนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะ draft เส้นพวกนี้เราเขียนได้เลยเนาะ แต่มันจะช่วยให้การที่เรา draft เส้นเนี่ย มันเขาเรียกว่ามันเร็วที่สุด เพราะว่า 1 มันจะสามารถมองเห็นว่าไอตัว เส้น4เมตร หรือเส้นที่เราอ้างอิงเนี่ยมันวิ่งจากไหนไปไหนเนาะ ยกตัวอย่างนะคะแบบเนี้ย เราสามารถแบบรู้ได้เลยมันจะเช็คได้ง่ายมากทีนี้มันก็จะง่ายต่อการที่เราจะมาขึ้น ในส่วนต่างๆของผังนะคะโอเคสำหรับการสเกลกระดาษนะคะก็จะใช้วิธีการประมาณนี้ถือว่ารวดเร็วที่สุดนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากมีคลิปแบบนี้ให้ขอกำลังใจนะกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เจอกันคลิปใหม่บ๊ายบาย